สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยราคาถูกอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้าน สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลย เนื้อที่ 300 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่ดินของเรานะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านเลย ด้านข้างนะคะ ก็ติดถนนดินสาธารณะตรงรถที่จอดอยู่ค่ะ ส่วนด้านหน้าของที่ดินนะคะ ก็ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะเลย ด้านในก็ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย หลักเขตหลักหมุดของที่ดินนะคะ มีครบทุกจุดเลย วิวโล่งกว้างนะคะ มองเห็นวิวภูเขา เพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันค่ะ เนื้อที่ 300 ตารางวานะคะ ราคาขายเพียง 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หลักเขตของที่ดินพร้อม น้ำประปาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าที่ดินพร้อมเลยค่ะ แนวเขตที่ดินนะคะ ตามที่ดีมชี้เลย ด้านข้างนะคะ ตรงที่รถจอดอยู่ กว้างอยู่ที่ 31 เมตรค่ะ ส่วนด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะเส้นนี้ หน้ากว้างมากเลยค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างอยู่ที่ 44 เมตรค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านในก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่อีกค่ะ เหมาะที่จะซื้อเก็บนะคะ แปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพงเลย หลักเขตพ่นเสาสีแดงไว้แล้วมองเห็นชัดเจนเลยค่ะ ที่ดินก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆกว้างๆตรงนี้เลย ด้านหลังกับด้านหน้าของที่ดินก็มองเห็นวิวภูเขาค่ะ แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานนะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน อยู่ใกล้คลองชลประทานด้วยค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ บรรยากาศดี วิวเขาสวยหาของทานสะดวกสบายเลย น้ำประปาก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ไหลแรงเลยค่ะ เสาไฟฟ้าก็มีทั้งด้านหน้าที่ดินตรงติดถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ ก็มีทั้งด้านข้างของที่ดินเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ พร้อมที่จะมาปลูกต้นไม้ มาสร้างบ้านสวน หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ เนื้อที่ 300 ตารางวา ราคาเพียง 490,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ กับทำเลที่อยู่ตรงนี้ ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตลาดนัด ร้านค้า ร้านอาหารค่ะ อยู่ที่ 2.3 กิโลเมตรนะคะ มีน้องๆเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ขับรถส่งอาหาร ส่งขนมถึงที่เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ บรรยากาศโล่งกว้าง วิวเขา ลมพัดเย็นสบายเลย ที่ดินเป็นที่ราบ สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ 25 เมตร ด้านหน้าของที่ดินตรงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังตรงที่ดินเราค่ะ อยู่ที่ 85 กิโลเมตรนะคะ ถนนสาธารณะเส้นนี้นะคะ กว้างอยู่ประมาณสัก 4 เมตรได้ค่ะ ด้านหลังด้านในก็ยังมีที่ดินของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ด้านทิศตะวันออกตรงนี้ความลึกของที่ดินอยู่ที่ 31 เมตร ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลยค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สาธารณูปโภคพร้อม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ดินในที่ดินก็เป็นดินดำด้วยนะคะ ดินดี เป็นที่เนิน แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนด้วยค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราต้องการแหล่งน้ำสามารถขุดบ่อน้ำก็จะมีตาน้ำผุดขึ้นมาเลย ส่วนด้านหลังของที่ดินค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ทางด้านหลังของที่ดินกว้างอยู่ที่ 44 เมตร เช่นเดียวกัน ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยค่ะ หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ มีเพื่อนบ้าน การเดินทางสะดวกสบายหาของทานก็สะดวกสบายนะคะ เป็นที่ราบสวยๆแบบนี้เลย ท่านใดกำลังมองหาที่ดินราคาถูกอยู่ในแหล่งชุมชน สาธารณูปโภคพร้อม หลักเขตหลักหมุดพร้อม เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนลักษณะนี้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยค่ะ จะปลูกต้นไม้ซื้อเก็บทำสวนทำการเกษตรได้หมดเลย จากอบต.เขาขลุง วัดไผ่สามเกาะนะคะ โรงเรียนวัดไผ่สามเกาะค่ะ สถานีอนามัยนะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 3 กิโลเมตรค่ะ จากโรงเรียนบ้านห้วยยางนะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 2 กิโลเมตร ดินในที่ดินตรงนี้ก็เป็นดินดั้งเดิมเลยค่ะ ดินดำมากๆเลยนะคะ บริเวณรอบๆที่ดินเราก็ส่วนมากก็จะทำสวนทำการเกษตรกันค่ะ ปลูกต้นไม้ก็ดีนะคะ เป็นที่เนินเลย จะปลูกทุเรียนแถวนี้ก็ได้นะคะ ก็มีสวนทุเรียนด้วย วิวเขาสวยๆแบบนี้ ด้านหน้าที่ดินติดถนนคอนกรีตด้วยค่ะ ห่างจากตัวเมืองบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่ง ตลาดบ้านโป่ง ตลาดปลาสวยงามบ้านโป่งนะคะ อยู่ประมาณ 22 กิโลเมตรค่ะ วิวดีนะคะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย บรรยากาศดีเลยค่ะ แปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ กับทำเลที่อยู่พื้นที่ตรงนี้ หาของทานก็สะดวกสบายเลย จากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งหรือไม่เกิน 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นที่เนิน น้ำไม่ท่วม บรรยากาศดีเลยค่ะ ไม่มีฝุ่น PM เลย น้ำไม่มีท่วมแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นที่เนิน แถมใกล้คลองชลประทานคลองใหญ่ด้วยนะคะ ห่างจากคลองชลประทานประมาณสัก 500 เมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินแปลงนี้กันอีกครั้งนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดินเราเนื้อที่ 300 ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หลักเขตหลักหมุดของที่ดินเรามีพร้อม ราคาขายเพียง 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ ราคานี้ถือว่าขายด่วนเลยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้ทุกวัน นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ